สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 เดือนสิงหาคมนะฮะมาดูครับ แนวรับสำคัญวันนี้ครับ ผมยกไปที่โซน Masterbar อยู่ที่ 3337 ครับ ถึง 3334 นะฮะแนวรับลงมาลึกอีกนิดนะครับ ผมยกไปที่ 3314 ถึง 3310 ได้แนวรับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวต้านสำคัญของวันนี้ครับ แนวต้านผมมองไปที่แนวต้านเดิม แนวต้านเดิมอยู่ที่ 3387 ถึง 3391 แนวรับนี้นะครับ เมื่อตอน 5 ทุ่มของเมื่อวานนี้ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ ได้วิ่งชนเข้าไปแล้วนะฮะแต่ก็ได้ย่อลงมานะครับต้านสุดท้ายเรานะครับ ผมยกไปที่โซนสุดท้ายเราแล้วนะครับ 3432 ถึง 3436 แนวต้านนี้นะครับเป็นโซน Masterbar โซนสุดท้าย คาดว่าถ้าวันนี้ได้ rebound ขึ้นไป ผมมองว่าน่าจะเป็น rebound สุดท้าย คิดว่าอาจจะ all time high หรือเปล่า ส่วนโซนซิ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโซนซิ่งจะเล่นโซนไหนครับ ผมยังมองว่าโซนซิ่งเรา 3387 ถึง 3391 ยังไปชนและได้สักชุดได้นะครับ โซนซิ่งนะครับ สัก 400-500 จุด ถึง 1,000 จุดได้ครับ ส่วนโซนซิ่งแนวรับอีกทีหนึ่งคือซิ่งรับนะครับ ถ้าย่อลงมาเราจะ buy ที่ 3363 ถึง 3360 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ผมมองตรงไหนนะครับ วันนี้ผมมองย่อลงมาที่ 3363 3360 นะครับ และ rebound ขึ้นทะลุ Masterbar Zone ไปนะครับ เพราะว่า Masterbar Zone นะครับ ได้ใช้ไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ Smart Profit Academy เรานะครับผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากมีโซนเป็นของตัวเองโซนเป็น อยากมีเทคนิคแบบนี้ หาจุดเข้าแม่นๆแบบนี้ ทักลิงก์ใต้โปรไฟล์นี้มาครับ หรือกดสนใจ เดี๋ยวทาง support เราติดต่อกลับไปครับ ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S.P.A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง DC ทุกวัน เราจะไปสอนการ MM พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ @xauspa เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy